สองกันกับที่คอเลกาซี่ เนี่ย part สองนะครับ ผมไม่ได้สร้างไปยังไงเขาเขาอาจลืมแล้วก็ได้ แต่จะภาคนี้เลย ผมจะอัปเกรด นักดาบเดี๋ยวก็เป็นสเปค พอถ้าคนพอแล้วไปดูกันเลย ช่อง เอานักดาบไปใช้ไม่มีเสียงนักขุดสักคน อืมผมก็ต้อง กำลังเสริมมัน มาสนับสนุน โอ้ตายแล้ว เอาเลยพวกเรากองทัพต้องเดินด้วยท้อง มาจริงพวกมึงจะต้องเดินด้วยท้องอ่ะ อืม หินปลอมใกล้แตกแล้วแค่นี้ก็รอชิวๆ ชิลมาก แล้วคุณอยากเล่นไหมผมเล่นหมดง่าย โอ้มามามาฮัลโหล มาแล้ว ดีจริง ก็จะด่าน อันเนี้ยอันนี้คือทีเด็ดของเราคือด่านด่านที่น่ายาร้านสุดแล้วอะ ช่วงนี้มันผมจะมาทำเกมขึ้นให้คนผมไม่มีไอเดียเลยละ ถ้าใครที่มีไอเดียกับไอเดียแล้วมันก็ช่วยบอกหน่อยเขาไม่รู้ก็จะไม่สมองตัน เมื่อก่อนผมจะลองคลิปแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บทีเดียว มันก็นั่นแหละเป็นสาเหตุที่ง่ายๆผมไม่มีคลิปอะไรให้แบบ ไอเดียผมบอกให้เข้าใจง่าย อะไร นี่วันนี้ผมพูดน้อย คลิปนี้ขอเป็นการสารสารเรื่องคำขอโทษได้ที่ผมลงคลิปช้ามากตอนเนี้ย ยังไงได้ ล้อเล่นน่ะผมคุณคิดว่าผมจะบุกไปรวดเดียวแบบนั้นเหรอ ไปยอน นั่นนะก็ โอเคถึงเวลาละ เมื่อกี้ผมคุณรู้แหละว่าผมไม่ได้ทำอะไรเมื่อกี้ แน่ๆผมถ่ายไปเรื่อยแหละอย่างเงี้ยผมแค่ไปอัพตัวละครเพราะคลิปมันก็ มันนานเกินอะทำไม่ได้ ดูจะมาให้คุณเล่นเกมนี้แล้วก็แบบ แบบถ้าศัตรูแบบคุณจำเห็นไหมเมื่อกี้ที่แบบ เรามาสี่ตัวมันก็นั่นแหละ
เขาเอาเข้าพ่อไอ้เหี้ย มีใครอะไอ้เหี้ยมันบอก
อืมทุกคน ผมจะส่งพ่อมด ไป ตอนอยู่นิ่งๆไม่เลย นะสกัดไปก่อน มาดิ มาดิคุยไหนล่ะ ไม่ไม่คิดจะมาเลยนะ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้พร้อมกับ กับคำว่า โอ้ยไม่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 โอเคขอจบเพียงแค่นี้บ๊ายบายกันเถอะ